ความโหดของเขายังอยู่หรือเปล่าครับ น่าเสียดายจริงๆครับอ๋อ มีหวานด้วยครับผมมีหวานด้วย โอ้ยระวังครับระวังครับ แสนครับผม อือหือ มีไซส์ไหมนะมีไซส์ไหม โอ้ยหัวเขียวปัด อุ้ยสีสวย
คำเตือน คำเตือน คำเตือน
คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อ เพื่อ เพื่อความบันเทิงของท่านผู้ชมเท่านั้น แน่นอนว่าต้องมีภาพ และ เสียง พฤติกรรม ความบ้าระห่ำ ทั้งเหมาะสม และไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรรับคำปรึกษาจากผู้ปกครองก่อนรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับนานานะครับที่ชื่นชอบกีฬาตกปลานะครับ วันนี้นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ นักแสนของเราครับจัดการคอกให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราดูคลิปกันครับ ไปครับว่าวันนี้ จะมีผลงานหรือเปล่าครับจากนักแสนโปรเขมรครับ ไปครับ ไม้แรกครับฟู่ครับผม เก็บเก็บตีไหม เล็กๆหมัดๆเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่าครับ ตีขึ้นแล้ว นู่นไกลๆอยู่น่ะ ไม้ที่สองยังฟู่ครับ ไม่ถึงนะครับไม่ถึงคอกนะครับ วันนี้นักแสนเขาจะทำประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ จะมีผลงานมาให้นานาชมหรือเปล่าครับ สวย ไม้นี้ โดน เฮ้ย กึกไหม จะกึกไหม ยังครับผมยังครับ วันนี้ไม่ได้ขาตั้งกล้องมานะครับก็จะเมื่อยนิดหนึ่งกล้องอาจจะสั่นนิดหนึ่งนะครับ ก็ รอชมกันนะครับ ขึ้นแล้วตีเลยนะครับถ้าขึ้นแล้วตีเลยนะครับ ช่างกล้องเมื่อยครับลุกนิดหนึ่ง หวดไปแล้วครับดอกนี้ครับผม อุ้ยดอกนี้สวยครับ จะโดนไหมครับ ผมไม่มั่นใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับแต่เล็กมากนะครับ ดูนะครับ เป็นไงนะ ปลาไอกล้องบ่
ยังเลยครับยัง
ยังปลาไอกล้องไหมนี่
ยังไม่เอาจริงครับ
ยังไม่เอาจริงครับผม เมื่อยครับเมื่อยตากล้องเมื่อยเอางี้แล้วกันนะครับ ถ้าโดนยังไงเดี๋ยวผมจะกดถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ก็ ตีสักระยะแล้วนี่ ยังไม่มีอาการครับข้อนี้รู้สึกว่าจะเคี่ยวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้ากัดยังไงก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับโดนแล้วนะครับ นี่ครับ โดนครับ หลังจากหายไปหลายคลิปนะครับ คลิปนี้น้าแสนมาครับ ยังไงครับ ความโหดยังเหลืออยู่หรือเปล่าครับ แสนโดนนะครับ ความโหดของเขายังอยู่หรือเปล่าครับ เสียดายครับตอนเมื่อกี้อดจัดถ่ายไม่ทันจริงๆครับ เสียดายจริงครับ มีหวานด้วยครับผมมีหวานด้วย นี่ระวังครับระวังครับ ระวังครับระวังครับ ระวังนะครับเหยื่อผมยังไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับ แสนครับผม อือหือ อือหือ มีไซส์ไหมนะมีไซส์ไหม อุ้ยหัวเขียวปัด เขียว อุ้ย สวย อุ้ย สวย ลากขึ้นเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาแสนของเราครับ ปลาคอใหญ่มาแล้วครับผมหลังจากหายไปหลายคลิปนะครับคลิปนี้กลับมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูปลาครับว่ากินเหยื่ออะไรกันครับ นี่ครับ กระดี่ King Fox White Version นะครับ แม่คอกนะครับ นี่ครับผม
คลิปจบแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
นี่ยังไม่ครบเลย